สวัสดีครับผมคุณน้ำทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ขอนแก่นใช่ค่ะดีใจมากเลย
ครับผม
หูโทรแล้วจน แต่กิ๊กติด
<laughs>
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นเหรอฮะ
พูดไม่ถูก
โอ้ใจเย็นๆครับผมไม่ต้องตื่นเต้น
ค่ะ หัวใจใจสั่นมากเลยอะ
ครับ
ตื่นเต้น ค่ะ
ใจสั่นเลยพี่โตครับ
ค่ะค่ะดีใจมากเลยอะกว่าจะโทรติดได้
คุณน้ำทิพย์ อ้าวนะครับผมผมก็ใจสั่นนะตอนนี้ก็สั่นเหมือนกัน <laughs> แต่สั่นแบบ
มือไม้สั่นหมด
ระดับ ปกติ คุณน้ำทิพย์ครับผม คนเนี่ยนะฮะจะเจอกันทางเสียงหรือเจอกันแบบเหตุและผลอะไรก็ตามผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเหตุการณ์ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
คุณน้ำทิพย์ผมก็ภูมิใจและดีใจนะครับได้ยินเสียงเนี่ยพอเสียงปุ๊บภาพออกมาเลยนะฮะภาพออกมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเป็นเด็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนะครับน่ารักไม่เอาเปรียบใครเหมือนตุ๊กตาเลยสังเกตไหมครับเป็นเด็กเหมือนตุ๊กตาเลยนะฮะแววตาไม่ว่าจะเป็นผมหรือแม้กระทั่งทุกอย่างนะครับรวมตัวมาเป็นนะครับเด็กหญิงนำทิพย์ในช่วงเวลานั้นนะฮะใสซื่อบริสุทธิ์จนมาถึงวันนี้นะฮะ หายตื่นเต้นหรือยังครับผม
ตื่นเต้นอยู่นิดหน่อย
อ่านิดหน่อยนะครับอ่านะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ เอ่อจะห้าสิบเอ็ดเอ่อเดือนธันวาคมเนี่ยค่ะ
โอ้ต้อง happy birthday ล่วงหน้าอีกหนึ่งท่านนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับผมแม้เสียงยังกับยี่สิบแปด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยี่สิบเก้าเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอานะครับนอกจากรายการส่องทะลุชะตากับตุ้ยเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยคุณนำทิพย์น้ำทิพย์หรือนำทิพย์นะฮะ
นำค่ะนำ
นำทิพย์นะครับผมคุณนำทิพย์ได้เคยรู้จักผมตุ้ยเอ็กซเรย์มาบ้างไหมครับ
ดูดูดูเนี่ยไลฟ์ทีวีเนี่ยค่ะแล้วก็อยากจะโทรติดมากเลยพยายามโทรทุกครั้งเลยอะค่ะ
อ๋อครับวันนี้ติดแล้วนะครับผม
ติดแล้วดีใจมากเลย
ปัญหาที่สำคัญที่สำคัญเชิญเลยครับผมเชิญถามผมครับ
ค่ะที่จะถามด้วยว่าเออแบบว่า ตอนแก่ตัวจะสบายไหม แล้วก็ลูกๆอะค่ะเกี่ยวกับลูกๆด้วย
<laughs> ได้ครับอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ลูกด้วยนะครับอนาคตตอบได้เลยนะครับนับตั้งแต่ประโยคนี้ที่ผมพูดไปนะครับพอครับปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ประโยคนี้เป็นอดีตแล้วอนาคตอันใกล้และไกลของคุณนำทิพย์นะครับบอกได้เลยว่าภาพสว่างสว่างหมายถึงดีครับนับตั้งแต่พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าและช่วงเวลาหน้าๆนะครับผมไม่มีตกอับตกต่ำครับผม อะไรก็ตามซึ่งเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นกุศลหรือการช่วยเหลือมนุษย์สัตว์ทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นกุศลจะสะท้อนกลับให้นับตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับผมจะหยิบจับขยับอะไรทำอะไรก็ตามนะครับไม่มีตกอับครับผมเสมอตัวแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนี่คืออนาคตอันใกล้และไกลของคุณนำทิพย์และโดยเฉพาะความเป็นสมถะพอเหมาะพอควรเพียงพอและพอเพียงจะเกิดขึ้นกับคุณนำทิพย์นะครับผม สายซื่อบริสุทธิ์เป็นแม่ที่แสนประเสริฐของลูกนะครับเป็นภรรยาที่แสนดีของสามีนะครับลูกกี่คนครับผม
สองคนค่ะ
คนที่หนึ่งชื่ออะไรครับ
เอ่อลูกสาวคนโตเนี่ยแปลกมากเลยคือคือผมพูดกับลูกสาวคนนี้พูดไม่กี่คำก็ทะเลาะกันแล้วค่ะแต่จริงๆเรารักลูกมากนะคะแต่ลูกบอกเหมือนกับไม่เข้าใจอะค่ะ
ครับ อ่าชื่อน้องอะไรครับผม
ชาชานินยากับชอกระเชอนะคะสระอาแล้วก็นอนหนูใส่ยายาหญิงสองตัว
ครับผม ครับผมนะครับอายุเท่าไหร่
สระอาชานินยา
อายุเท่าไหร่ครับ
เออเดี๋ยวเขา ปีฉลูยี่สิบยี่สิบห้าปีเนี้ยค่ะ
อ่าโดยประมาณแล้วกันนะครับคนที่สองครับผมคนที่สอง
ใช่ค่ะ คนที่สองลูกชายคนเล็กชื่อพลพอพาลอลิง
พลนะครับอายุอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อยี่สิบสองอะค่ะ
ตอบเลยครับถึงแม้ว่าลูกสาวเนี่ยครับจะมีมุมมองไม่เหมือนกับคุณแม่เวลาพูดอะไรไปหรือคุยกันนะครับค่อนข้างที่จะไม่ไปแนวทางเดียวกันไม่เป็นไรครับลึกๆแล้วไม่ต้องลึกนะครับเอาตื้นๆก็ได้นะครับ ลูกสาวเนี่ยชื่อเล่นอะไรนะครับ
ชื่อเค้กค่ะ
เค้กนะฮะ
ค่ะ
นะครับน้องเค้กครับน้องเค้กเนี่ยนะครับเขารู้ว่าแม่รักเขามากแต่บางครั้งอย่าโกรธผมนะคุณนำทิพย์บางครั้งคุณนำทิพย์ก็พูดแล้วพูดอีกนะครับและพูดซ้ำพอพูดซ้ำเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าลูกรำคาญนะฮะแต่เค้กน้องเค้กเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาโตแล้วเขารู้แล้วแต่แม่เนี่ยมองเค้กคือเด็กหญิงเค้กวันยังค่ำใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นมุมมอง
ขนมเค้กอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอพูดถูกเลยลูกสาวบอกว่าโตแล้ว
เขาโตแล้วครับนะครับแล้วเขาก็สวยด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่นะครับคำว่าสวยเนี่ยก็ธรรมดาแต่เขามีความรู้สึกรับผิดชอบได้แล้วครับผมเขาถอดทุกอย่างของคุณนำทิพย์ไปนะครับคุณนำทิพย์ตอนเป็นเด็ก การดำเนินชีวิตนะครับดีนะครับแล้วก็พอโตมาเป็นสาวเป็นอาอายุถึงขนาดนี้ให้ลองสังเกตนะครับน้องเค้กเนี่ยเขาถอดคุณนำทิพย์มานะฮะ อารมณ์ก็ถอดกันมาและทุกอย่างเขาก็คือคุณนำทิพย์นั่นแหละแก้ง่ายนิดเดียวครับเวลาเราพูดอะไรต่อไปนี้ไม่ไม่ต้องพูดซ้ำมากนะครับจะพูดห้าครั้งเหลือสองครั้งนะครับ แต่ข้อดีที่สุดก็คือเวลาพูดแล้วนะครับ คุณนำทิพย์ต้องดูแววตาเขาด้วยเพราะแววตาเนี่ยเวลาหลังๆเวลาพูดเขาหลบตาเห็นไหมครับ เขาจะหลบตาให้สังเกตไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เชยคางเขาขึ้นมาบอกลูกจ๋าเค้กดูตาแม่หน่อยสินะแล้วทุกอย่างมันสรุปนะครับไม่มีอะไรวิตกกังวลเลยนะฮะพลเนี่ยนะครับพลนี่อะไรก็ได้สังเกตไหมครับ
ค่ะ
ผมฝากพลนิดนึงให้เขาแข็งแกร่งหน่อย
ค่ะ
หลังๆเนี่ยพลเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวหน่อยสังเกตไหมครับผม
ค่ะ
สภาพแวดล้อมเรื่องราวอะไรก็ตามผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็น จิตใจซี่ไขว้เขวไม่ใช่นะฮะแต่เขาเริ่มที่จะทบทวนกับตัวเองแล้วว่าเขาไปทางไหนดีสังเกตไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชี้แนะแนวทางลูกง่ายๆครับลูกชอบแบบไหนอย่างไรไปทางนั้นเถอะลูกนะครับไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นตอนนี้เขาเรียนหรือจบการศึกษาหรือยังครับผม
ค่ะ เรียนแพทย์อยู่ค่ะ
ที่ไหนครับ
อยู่ขอนแก่นนะมหาลัยขอนแก่น
ครับตอบเลยนะครับ น้องพลเรียนแพทย์อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยอยากให้เขาคือเขาเป็นคนใจบุญอ่ะก็อยากให้เขาเรียนเรียนได้เรียนแบบได้
เมื่อจบ
เรียนได้แบบไปเรียนเขาจะได้เรียนต่อเมืองนอกไหมคะ
อะตอบเลยครับภาพมีครับแล้วก็ไปได้ทุนด้วยครับผมพลเนี่ยจะสอบเขาจะสอบทุนได้นะฮะแต่ทุนนี้ดีนะครับว่าฟังดีๆผมคุยละเอียดนะพี่โตวนสี่รอบแล้วนะฮะทุนเนี่ยมันจะมีทุนแรกและทุนสองทุนสำรองนะครับลองไปถามพลสิครับพลจะรู้ดีเขาจะได้ทุนนะครับทุนครั้งที่สองนะฮะวงเล็บเขาต้องสอบนะฮะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ต้องใช้ทุนส่วนตัวของคุณแม่นะฮะแล้วภาพเนี่ยจะปรากฏตอนนี้ปีไหนแล้วครับผม
ค่ะ เขาอยู่ปีสี่ค่ะคือว่าอยากให้เขาได้เรียนต่อเพราะเฉพาะทางเขาต้องเรียนหกปีก่อนนะคะ
อาตอบเลยเขาได้เรียนแน่ครับผมแล้วเขาจะจบมาเป็นนายแพทย์ที่ดีผมจะบอกให้นะแพทย์เฉพาะทางที่จะเรียนต่อนะครับเฉพาะทางคือ
ค่ะ ค่ะ
คือผิวหนังนะครับมันจะผิวหนังโรคหัวใจอะไรก็ตามนะครับผิวหนังกับหัวใจเนี่ยมันจะดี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 แต่ถ้าผิวหนังแล้วนะครับภาพจะออกแต่อยู่ที่ใจของน้องคนด้วยนะฮะ ผมตอบชัดเจนแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงครับในที่สุดลูกทั้งสองคนก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าทำงานนะครับเป็นประโยชน์กับสังคมและโดยเฉพาะเขาจะคืนความกตัญญูให้กับคุณแม่
ค่ะ
น้ำทิพย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับคุณน้ำทิพย์
อาจารย์
ครับ
คุณตุ้ยครับถามหน่อยได้ไหมคะคือลูกชายคนนี้เขาแปลกมากเลยคือเขาเนี่ยเป็นคนเขาเป็นคนมีความจริงใจกับเพื่อนนะแต่เขาจะได้ได้เพื่อนที่แบบไม่ดีตลอดเลยเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ คือเขาเป็นคนใจดีนั่นแหละครับต่อไปนี้ให้เขามีความรู้สึกสุขุมรอบคอบหน่อยนะครับในที่สุดแล้วไม่เป็นไรครับคนไม่ดีก็จะถอยห่างออกไปแบบธรรมชาตินะครับทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะสัญญากันข้อหนึ่งระยะหลังๆนะครับคุณน้ำทิพย์มากลั้นปัสสาวะไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะใช่ใช่
ไม่ได้นะหลังๆนี่ก็หน่วงหน่วงท้องน้อยบ่อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็กลั้นนิดๆพอเสร็จคุยกับผมเข้าห้องน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมใหม่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
เอาวันนี้เขียนภาพคุณน้ำทิพย์ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวแหมเด็กๆมีภาพละเอียดอ่อนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอาผีเสื้อมานะครับประดับแล้วก็มานะครับวาดตามผีเสื้อใช่ไหมครับแปะแปะข้างฝาผีเสื้อแปะนี่นะตัวที่หนึ่งตัวที่สองที่สามนะฮะน้องโตไม่เป็นไรเสียเวลานิดนึงนะครับเขียนผีเสื้อให้ดูนิดนึงเลยแหมนะครับนี่เขียนอีกแล้วพี่นัทอยู่พี่นัทคือใครพี่นัทรถพลรถถาวรนะครับผีเสื้อของผมออกมาแนวแนวแบบมินครับเอาซะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือผีเสื้อนะครับมันก็เหมือนผีเสื้อทุกอย่างแต่ผีเสื้อสำหรับนะครับคุณน้ำทิพย์ไม่เหมือนกับใครใช่ไหมครับตอนเป็นเด็กเนี่ยมาแปะข้างฝาแต่ไม่ได้ผีเสื้อใช่ไหมฮะแปะแปะแปะนะครับแล้วก็จะวาดภาพตามใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ อ่า ค่ะ
ชัดเจนไหมฮะ
ชัดเจนค่ะ
เอาวันนี้เขียนละหนึ่งภาพนะครับพี่โตยิ้มแล้วเอานะครับทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลไปทำกุศลร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับเงินเล็กน้อยตามกำลังทำต่อเนื่องและจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
อ่าโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ